ดูหอยเชอรี่ไข่หอยเชอรี่เต็มทุ่งเต็ม เต็มหน้าพี่น้องเอ้ย ศัตรูข้าว พูดน่ะ โค้มกันสสามตัวสี่ตัวเบิ่งไข่เพิ่นถึงหยังบักนี่เต็มพี่น้อง นี่เพิ่นบ่ทันใหญ่หมดซื้อเด้จ้ะคันใหญ่หมดนี่โอ้ยบ่หวาดบ่ไหว หอยน้อยๆอยู่หลายจ้ะพี่น้อง เบิ่งโลด <laughs> คักแน่ ทั้งนกบัดนี้ <laughs> คันแม่นขึ้นบกก็คือนก คันแม่นมีน้ำก็คือหอยผู้หนึ่งไหลนกอยู่ พี่น้องหลายคักหลายแน่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจพี่น้อง หอยหลายโพดหลายโพอยู่จ้ะพี่น้อง หลายคัก มันเปียง หน่วยซ้ำพ่อไข่ดีๆนี่หน่วยใหญ่เลยนี่ พี่น้อง ดำๆเลาะคันแท่หน้ามีแต่หอยได้จ้ะพี่ หน่วยบักใหญ่นี่บนหน่วยใหญ่ๆนี่เมืองไข่เพิ่นดู ดูไข่เพิ่นเอาเองพี่น้องสดๆอยู่กับมีแบบนี้ อืมหลายค่ะ ทุ่งนาบ้านพวกเจ้าเป็นคือบ้านตู้ข่อยบ่จ้า แต่ส่วนใหญ่ก็สิมีบริเวณนี้หนักกว่าหมู่จ้ะพี่น้องมันที่ลุ่ม บ่ขาดน้ำ เป็นพื้นที่ลุ่มพื้นที่รับน้ำ ก่อนที่จะระบายลงห้วยลงหนองแดงใจวายไปหอดปูนเลยพี่น้อง หลายคักหลายแน่ นี่ก็คือบรรยากาศทุ่งนาจ้า ข้าวเสียหายไปสาม ไปหลายไร่อยู่จ้ะพี่น้อง หมดข้าวไปหลายกระสอบ นี่ก็ว่านแล้ว ข้าวเน่าหมดแล้วจ้า คนไล่นกก็มีหุ่น <laughs> ฟังนี่เพิ่นก็ รักษาไว้ได้อยู่แต่ว่าก็กะห่างกะแห้งจ้ะพี่น้อง กะห่างกะแห้ง ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม ขอบคุณหลายๆ ที่ยังไม่ทิ้งกัน คุณหัวค้อยหน่อย ขาวจันพานอยู่พี่น้อง จะเป็นหลายค่ะขาวๆว่ามันอย่างใดจะห้อยหน่อยได้จะคนตาย นี่แหละบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องดอก ดอกปีกไข่ปีกแมงดาดอกขาวๆงามๆ เห็นขาวๆมีแต่มีแต่หอยเด้จ้ะพี่น้องนะขาวๆนี่หอยตายแน่บ่ตายแน่ปนกันอยู่ ปูก็มีปูก็มีบัดนี้ ปูแม่ได้พี่น้อง นี่ก็คือดอกหญ้าตามคันนา สวยๆดอกมังยะละ หุ่นไรกา นี่ค่ะพิถีชาวนาบ้านบ้านบ้านจ้ะพี่น้อง ลมเย็นสบาย สาวๆมาก็มาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเบิ่งหยัง เลาะทงซื่อๆนี่แหละจ้ะพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ดก็พากันมาเลาะเล่นแหน่ ไล่นกแหน่ เบิ่งน้ำแหน่ ตกกาใหม่ๆพี่น้อง ทันได้ขึ้นอยู่นี่ก็เลย ฝนตกใส่ ปล่อยน้ำออก นั่นน่ะหมู่ <laughs> นั่งยังสบายใจเลยพุ่น ใต้ต้นสะเดาพุ่นน่ะ กลับบ้านละจ้ะ เอาบอกโจคือบ่ละยาย เอาไว้นี่ติ บ่เสียเด้อ พี่น้องมึง กะอันนี้สำหรับไว้ดำจ้ะ ป๊าดบักหอยน้ำคันหน้าบักหลายแม่แตง ชีวิตสบายสบาย อยู่ใต้ต้นสะเดา มดแดงกะหลาย ไปกลับบ้านกินข้าว ต้มไก่ไว้แล้วว่าซั่น <laughs>
ห่านี่เห็นน้องพ่อใหญ่ ก็ที่แรกต้องให้